ยำแบบเครื่องแน่นยำแบบไม่หวงเครื่องต้องยำกินเอง <laughs> จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียวสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะรักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะอีกหนึ่งจานอร่อยรสสัมผัสแบบอือหือว้าวๆกันเลยจ้าค่ะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำยำหัวปลีสดค่ะยำหัวปลีสดยำแบบน้ำข้นเนาะเออนึกถึงอะไรนึกถึงอะไรอย่าค่ะอย่าอย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกใครรู้แล้วเอ้ยเก็บอัดอั้นไว้ในใจก่อนนะคะ ค่ะมาค่ะวัตถุดิบที่การใช้เป็นหัวปลีสดนะคะการก็หั่นแช่น้ำน้ำที่การแช่จะเป็นน้ำมะขามเปียกเออใส่ให้เยอะหน่อยค่ะหั่นหัวปลีให้ได้ลักษณะแบบนี้จะหั่นให้หยาบมันมีผลต่อการยำ การจะยำสดเนาะหัวปลีมันกินสดได้ไงเออรับรองค่ะคุณค่าทางสารอาหารของหัวปลีอยู่ครบไม่บุบสลายแน่นอนจ้าปริมาณตามความชอบเลยของการนี้ประมาณสามหัวน้อยๆเครื่องยำของการค้นๆในตู้เย็นมีอะไรบ้างมีหมูสับใส่หมูสับมีกุ้งสดใส่กุ้งสดมีปลาหมึกสดใส่ปลาหมึกสดค่ะนี่รวบรวมกันมาแบบนี้เลยนะคะเครื่องที่จะยำก็จะมีพริกจินดาเขียวแดงอ่าแล้วแต่ความแซ่บหอมแดงใบผักชีค่ะปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนงมะนาวนะมีกะทิมีน้ำพริกเผาแล้วก็ยังจะมีส่วนอื่นๆอีกไปค่ะเดี๋ยวค่อยไปดูส่วนอื่นๆในขั้นตอนการทำไปค่ะลงมือทำกันค่ะ รอน้ำเดือดค่ะการก็จะเอากุ้งกับปลาหมึกลงไปลวกค่ะน้ำเดือดปลาหมึกค่ะใส่ลงไป แล้วก็กุ้ง เก็บในส่วนของหมูสับไว้ก่อนอุ้ยกุ้งสดมากเลยดูดิกุ้งมันเด้งอะ เด้งสู้เลย ปริมาณตามความชอบเลยนะใครชอบเยอะใส่เยอะได้เลย ลวกแป๊บเดียวเนาะให้ทุกอย่างให้กุ้งสุกเออปลาหมึกสุกก็เอาขึ้นได้แล้ว เนี่ยอย่าลวกนาน เดี๋ยวมันจี้หดหมด นี่เสร็จแล้วเราก็จะได้กุ้งกับปลาหมึกเด้งๆกรอบๆแบบนี้พักไว้ก่อนค่ะ ในส่วนของหมูสับนะการบอกว่าอยากจะให้หมูสับมันมีความนุ่มๆค่ะเอาค่ะการก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่หมูสับลงไป หมูสับการจะไม่ใช้วิธีการลวกแต่การจะใช้วิธีการลวนลวนกับสิ่งนี้ค่ะกะทิ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะเนาะ <laughs> ติดแก๊สแล้วเนาะ กะทิกล่องเล็กประมาณครึ่งกล่อง เอาไปเผื่อเป็นทำเป็นน้ำยำด้วยเลย บอกเลยยำแบบเครื่องแน่นยำแบบไม่หวงเครื่องต้องยำกินเอง <laughs> ก็จะรวนรวนรวนนะให้หมูสุก หมูนี่เป็นหมูสับเนาะสับติดมันหรือจะใช้เป็นเนื้อสันก็ได้นิ่มๆเนี่ยค่ะแล้วเราก็มารวนรวนรวนให้สุกแบบเนี้ย นี่เราก็จะได้ หมูรวนแล้วค่ะ ไป แค่นี้พอละเอาค่ะไปค่ะเดี๋ยวทีนี้เราไปทำน้ำยำอร่อยอร่อยยำหัวปลีกันค่ะ เมื่อเราเตรียม <laughs> วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะค่ะในส่วนของยำมันอูเครื่องมันเยอะมากเลยอ่ะเออแต่มันก็กินอร่อยนะ มาค่ะอ่าของอะไรที่การมีบ้างการก็จะเตรียมอ่างผสมมาสำหรับยำอ้าวอันนี้ในส่วนของหัวปลีอ่าเดี๋ยวการเอาให้ดูนิดนึงการเอาขึ้นจากน้ำแช่น้ำมะขามเปียกไว้นะนี่เลยขนาดผิวคนเลยอะสมัยโบราณอะเขายังแบบว่าใช้มะขามเปียกขัดเลยเนาะเออมันยังขาวเลย <laughs> อันนี้หัวปลีจะไม่ขาวให้มันรู้ไปนะคะเอาขึ้นจากน้ำมะขามเปียกเรียบร้อยแล้วกันก็เอาล้างผ่านน้ำพักให้สะเด็ดน้ำเตรียมไว้ยำแบบนี้เลยค่ะต้องล้างสะอาดนะเพราะว่าเรากินสดอืมค่ะอันนี้ก็จะหมูสับที่เรารวนกับกะทิเรียบร้อยแล้วหมึกกับกุ้งลวกแล้วค่ะอันนี้ก็จะมีส่วนโรยหน้าก็คือหอมเจียวเออวิธีการเจียวหอมเจียวเนาะอร่อยอร่อยกรอบกรอบไม่อมน้ำมันเยอะทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะใครมีเก็บเอาไว้อะเอามาใช้ได้เลยเพิ่มความหอม ค่ะแล้วก็นี่เป็นเครื่องยำ นะคะมา มายำกันเถอะอย่าเสียเวลาเลย <laughs> การบอกแล้วไงให้นึกถึงอะไรอ่ะเออตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะที่การบอกอ่ะว่าเอ้ยนี่ไงนี่ไงพอเห็นส่วนผสมแล้วว่านึกถึงยำวันนี้ยำวันนี้อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอ่ะตอนนี้พูดได้แล้วให้นึกถึงยำถั่วพูอ่าแต่ทีนี้เราเปลี่ยนจากถั่วพูมาเป็นหัวปลีสดดูซิมันจะเป็นยังไงอ่าการก็ว่าอร่อยไม่แพ้กันค่ะก่อนอื่นนะคะทำน้ำยำแบบง่ายๆยำแบบเนี้ยเหมือนกับยำถั่วพูนะมันจะต้องมีออกเปรี้ยวๆหวานๆอ่านี่เลยค่ะการก็จะใส่น้ำตาลอันนี้ที่การใส่จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะสักประมาณเนี่ยอย่าเยอะเกินเดี๋ยวหวานค่ะประมาณครึ่งช้อน ประมาณนี้ เออน้ำตาลเนี่ยอย่าใส่เยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวใส่น้ำพริกเผาอีกในน้ำพริกเผาอ่ะมันมีความหวาน เดี๋ยวถ้ามันไม่หวานหรือว่าไงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยเติมทีหลัง ตามด้วยน้ำปลาการใส่น้ำปลาสักประมาณห้าช้อนการยำกระมังใหญ่วันนี้ เออเป็นกระมังเลยอ่ะ สาม สี่ ห้า ห้าช้อนใส่ความเค็มเท่าไหร่ความเปรี้ยวก็ต้องเท่ากันอันนี้เป็นมะนาวสดการคั้น ออกมาจากลูกละได้คำนวณง่ายๆเนาะใส่ห้าช้อนเท่ากัน น้ำมะนาวสาม สี่ ห้า คน คนก่อน นี่ลำดับขั้นตอนเนาะการทำน้ำยำอ่ะการทำยำแบบนี้มันต้องลำดับขั้นตอนแล้วพอเวลาเรายำกินเองอ่ะยำอร่อยยำแซ่บแน่นอนเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนเนาะมือใหม่ขนาดไหนก็สามารถยำออกมาแล้วมันแซ่บๆอ่ะถ้าเราเริ่มต้นถูกเนาะเนี่ยเริ่มต้นดีอ่ะพอปลายทางอ่ะขาดเหลืออะไรเราก็ปรุงเพิ่มอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง มันก็จะง่าย อืมพอคนน้ำตาลละลายแล้วให้ลองชิมดูก่อนนะความเปรี้ยวกับความเค็มของการนะเท่ากันเลยความหวานนั่นมาแบบ แตะปลายลิ้นเลยหวานแบบกลมกล่อมเลยอ่ะอืมถ้าใครไม่ชอบให้หวานนำไม่ชอบให้มีมีหวานเยอะเนี่ยแหละประมาณนี้ได้เลย อืม ของการประมาณนี้การได้ละเสร็จแล้วการก็จะใส่ในส่วนของน้ำพริกเผายี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ นี่ จะใส่เดี๋ยวการจะลองใส่ไปสักประมาณสองช้อนก่อน สองช้อนแบบพูนๆแบบเนี้ย พริกจินดาซอยเขียวแดงเนาะ ใครไม่ชอบเผ็ดก็ยังไม่ต้องเยอะ ประมาณนี้ การจะใส่น้ำพริกเผาเยอะหน่อย <laughs> อยากกินชอบกินชอบกิน เมนูนี้มันจะมันๆนัวๆหอมๆแล้วก็มีความแซ่บๆคนให้น้ำพริกเผาอะค่ะมัน ละลาย แล้วก็ชิมรสชาติอีกทีนึง อืมได้ละ ยังขาดเปรี้ยวเดี๋ยวค่อยเติมเปรี้ยวทีหลังหลังจากนั้นค่ะหมูสับค่ะใส่เลยนี่น้ำยำน้ำยำของการก็จะประมาณนี้นะเนี่ยค่ะ ใส่หมูสับลงไปการจะใส่ทั้งน้ำทั้งกะทิเลยเอ้ยใส่ทั้งหมูทั้งกะทิแบบนี้เลย นี่แป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวได้กินแล้วหมูอ่ะถ้าใครแบบ อยากจะให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นชิ้นๆเนาะเราก็สับให้มันหยาบๆปรับแต่งรสชาติน้ำยำให้ได้ตามชอบเลยของการเปรี้ยวนำมีอมหวานอมเค็มอ่ะพอพอแล้วค่ะ นะอมหวานหวานก็มาจากน้ำพริกเผาด้วยส่วนหนึ่งแล้วมีความเปรี้ยวแล้วนี่แหละค่ะของการพอแล้วการก็จะใส่หัวปลีค่ะลงไป หัวปลีสดเลยนะคะของการใส่ ไม่ได้ลวกลองยำดูเนาะ รับรองค่ะคุณค่าทางอาหารอยู่ครบยำกระมังใหญ่หั่นเท่าไหนก็ใส่หมดเท่านั้นนะ คลุกเคล้าค่ะ นี่โอ้ยน่ากินอะ หัวปลีพยายามเลือกที่มันอ่อนๆ อันไหนที่มันแข็งๆเราก็ไม่ต้องเอาเพราะเรากินสดไงเดี๋ยวเราเคี้ยวไม่ออก <laughs> ไม่ใช่อะไรมันจะสะดุดการกินเอาค่ะกุ้งกับปลาหมึกใส่ลงไป อืมพอใส่กุ้งใส่กุ้งอ่าใส่กุ้งไปแล้วเป็นไงน่ากินเชีย อืมของการจะผู้หญิงอะเนาะอืมยำออกมากันจะติดรสเปรี้ยวเออมีความเปรี้ยวนำค่ะเราก็ใส่ในส่วนของหอมแดงลงไป คลุกเคล้าอีก โอ้ยรสมาก ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่จริงๆแล้วมันมีอะไรมากมายเลย ถ้าได้กิน อ่า <laughs> ดูเหมือนก็งั้นๆแหละ ธรรมดา โอ้ยแต่พอได้กินแล้ว เฮ้ย โอ้มันขัดกับหน้าตาเลย อันดับสุดท้ายเพิ่มความหอมมันเข้าไปนะ ใครชอบใส่เยอะได้เลย ถั่วลิสงคั่วค่ะ บดด้วยนะ ตำ เออ บดก็ได้ ตำก็ได้ แต่การใช้วิธีการตำ มันจะแบบว่าแหลกบ้างไม่แหลกบ้างนะ ประมาณนี้ มากน้อยตามความชอบค่ะ คลุกเคล้าเบาๆ นี่เรียบร้อยแล้ว ผักชีค่ะ ต้นผักชีเนาะใส่ลงไป มีความหอมมาก หอมชวนกินมากๆเลยนะ ใครชอบในส่วนของน้ำมันพริกเผาก็สามารถใส่ได้นะ เออ สีสันมันก็จะได้สวยงามขึ้นมา โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไปค่ะ จัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ อีกหนึ่งความหอมนะคะ นี่เลยหอมเจียวค่ะ ใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร อยากให้มีอยากให้ใส่ อ่า มันจะหอมค่ะ ก็นี่เลยก่อนเราจะเสิร์ฟเนาะ อันนี้ของการมาเสิร์ฟลำเรือใหญ่ไปหน่อย <laughs> มันก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็จะใหญ่ๆจุกๆแบบนี้ค่ะ ก็โรยๆไป อ่า มากน้อยเนาะ เสร็จแล้ว อ่ะ ก็แค่ให้ดูโชว์ก่อน แค่นี้พอ เดี๋ยวหลังกล้องค่อยไปจัดการ พร้อมเสิร์ฟจ้า ยำหัวปลีทะเลค่ะ แบบนี้เลยจ้า รับรองค่ะ โอ้โห แซ่บอร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ กุ้งปลาหมึกหมูสับจัดกันมาตุ้มๆเลยค่ะ อ่า อร่อยดีเหมือนกันนะ แล้วก็หัวปลีมันความกรอบมีความนุ่ม แล้วก็มันมีความหวานอยู่ในตัว ที่สำคัญมันจะไม่ฝาด ที่มันไม่ฝาดเพราะว่าเราไม่ได้เอาแกนกลางของมันมานะคะ เราใช้แต่กลาบปีกล้วยค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ เอส ไอ เอ และท่านใดที่สนใจมองหารถมือสองไว้ใช้ราคาเบาๆ ราคาย่อมเยา แถมยังไม่ต้องใช้เงินดาวน์อีกนะคะ สามารถกรอกลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า